ครูไม่ใหญ่ว่า น้าองุ่นนี่นะท่านเป็นบัณฑิต แม้ไม่ได้จบปริญญาก็ตาม นี่นะ เพราะดูคำพูดคำจาอะไรของท่านเนี่ย ท่านไม่ต้องไปไปเรียบเรียงไปอะไรเลย ปากกับใจท่านตรงกันเออ ใจของท่านเห็นภาพอย่างไรปากก็พูดไปตามภาพ นี่เนาะ ที่ก็นำความปลื้มปีติสุข และก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนที่ได้ยิน โดยเฉพาะ พระธุดงค์รุ่นนี้เนี่ยจะ ได้ปลื้มปีติสุข นี่จะในฐานะท่านก็ เป็นหลานเหลนของพระเดชคุณหลวงปู่หลานใช่ไหมจ๊ะ หลานเนาะ ที่ตรงนี้ แล้วก็มีส่วนอย่างสำคัญอีกท่านหนึ่ง ที่พยายามทำความเข้าใจให้กับ ญาติโยม นี่นะเอ่อ ในระแวกนั้นและใครๆกันแล้วแต่ที่ ท่านก็ไปเข้าใกล้เนี่ย ให้เข้าใจว่า หมู่คณะเราไปทำเพื่ออะไรนี่เนาะ ทำไปทำไม เกิดประโยชน์อะไร และทุกคนจะได้อะไร นี่เนาะ เนี่ยจะได้บุญวินวินกันทั้งคู่อะไรนี่โอ้ น้าองุ่นนี่สุดยอดจริงๆเลยนะ เรามีเพลงประจำตัวน้าองุ่นเนาะ ยิ่งมองยิ่งงามเนี่ยนะ
ยิ่งมอง ยิ่งงามจะขอติดตามเธอทุกชาติไป งาม จริงนะ ไม่รู้ว่าลูกเทวดาองค์ไหน สดใส เหมือนดวงตะวัน อ่อนหวานเหมือนจันทร์เดือนงายอย่างนี้ละใครจะอดใจไม่มอง แก้มสีชมพูจางจางเนื้อนางก็เหมือนเนื้อทองใครเห็น แล้วคงเป็นต้อง เลี้ยวมองจนลืมหายใจ ยิ่งมอง ยิ่งงามจะขอติดตามเธอทุกชาติไป